อัปเดตข่าวบ้านหม้อ วันนี้เวลา 9 นาฬิกา นายธีรศักดิ์ พานิชวิทย์ นายกอบต.บ้านหม้อ พร้อมสมาชิกสภาอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานกลุ่มองค์กรและหัวหน้าส่วนราชการ ประชุมเสนอเรื่องดังนี้ 1. การจัดซื้อวัคซีนของท้องถิ่น 2. รายงานสถานการณ์โควิด -19 ของตำบลบ้านหม้อ 3. จัดเตรียมการทำงบประมาณปี 2565 4. เสนอแผนงานบรรจุข้อบัญญัติ 5. เงินอุดหนุนของงานด้านสาธารณสุข และ 6. สถานการณ์การแพร่โรคลัมปีสกินในตำบลบ้านหม้อ ในวันนี้เวลาเดียวกัน งานซ่อมบำรุงกองช่างอบต.บ้านหม้อ ลงพื้นที่ซ่อมแซมฝาท่อที่ชำรุดตามที่ประชาชนแจ้งเข้ามา ภายในพื้นที่ตำบลบ้านหม้อ เพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ถนน ในวันเสาร์ที่ 19 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา กองสวัสดิการสังคมอบต.บ้านหม้อ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตสมาชิกกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีบ้านหม้อ โดยมีการอบรมต่อยอดปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ อบต.บ้านหม้อแจกฟรีปุ๋ยหมัก เศษกิ่งไม้ใบไม้ที่บดแล้วจากศูนย์ส่งเสริมการบริหารจัดการขยะอบต.บ้านหม้อ สำหรับประโยชน์จากเศษกิ่งไม้ที่บดแล้ว เพื่อไปใช้คลุมหน้าดินให้ดินมีความชื้นและสร้างอาหารให้กับพืช หากสนใจสามารถขอรับได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-419-735 อบต.บ้านหม้อแจ้งไปยังประชาชนเรื่องการชำระภาษีประจำปี 2564 สำหรับท่านที่ได้รับจดหมายเรื่องการเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และภาษีป้าย ขอให้ท่านมาชำระได้ที่กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ หรือติดต่อชำระผ่านทางออนไลน์ สามารถสอบถามได้ที่ 032-419-735 ต่อ 16 เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ แล้วพบกันใหม่ในอัปเดตข่าวบ้านหม้อ ท่านสามารถติดตามข่าวสารของเราได้ทุกช่องทางตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ